ເຮົາລັກເຄື່ອງເຂົາແລ້ວກໍຕ້ອງ
ຕ້ອງລັອກຄືເກົ່າບໍ່?
ໂດຍ. ລັອກວ່າ ໃຄແນ່ວ່າເຂົາບໍ່ເຫັນເດ້.
ລັອກບໍ່ຊ່າງ ລັອກໄວ້ປະຕູບານດຽວ. <laughs> ປະຕູ ລັອກປະຕູບານດຽວ ບໍ່ຄ້ອງກັນໄດ້ ນັ້ນໄດ້ອີກ.
ມັນບໍ່ອອກແລ້ວບັດນີ້.
ແນ່
ຢ່າປາກ
ບໍ່ລັອກກໍໄດ້ ມີເງິນດອກ.
ຢ່າໃຫ້ເງິນ ເອົາໃຫ້ພໍ່.
ໂອ້ ເຂົ້າໄປເອົານ້ຳເຢັນມາກິນ.
ໂດຍ.
ເອີ
ວ່າເຂົາເຮືອນເຂົາບໍ່ໄດ້ເອົາຮ້ອນ
ບໍ່ໄດ້ເອົາຮ້ອນບໍ່ ຜ່ານສາຍສິນນະ. ຮະ ບັດນີ້ຍັງຢູ່ເຮືອນແມ່ຕູ້ຄືເກົ່າເນາະ. ແຕ່ວ່າຈະໄດ້ຢູ່.
ບໍ່ມີເງິນບໍ່ ມັນບໍ່ຢາກສະແກນ.
ໂອ້ຍ ນ້ຳມັນຊີຢູ່ຈັກ.
ສອງບໍ່?
ເທົ່າໃດເນາະ?
ສອງ.
ສອງ.
ໂອ້ ປາກົດ 2 ລ້ານແລ້ວ.
ເງິນມີຢູ່ບໍ່ 2 ລ້ານ? <laughs> ໂອ້ຍເນາະ ຕັ້ງແຕ່ເອົາເງິນຫຼາຍປານນັ້ນວ່າໂອນ 2 ລ້ານວະ.
ອອກລູກກໍໄວ້ໄດ້.
ເອີ 200,000.
ຖ່າຍໄປໄດ້ ຖ່າຍໄປນີ້ມາ
ຖ່າຍ ນັ້ນແຫຼະ ຖ່າຍແລ້ວ.
ຖ່າຍສະລິບເງິນເດ້. ບໍ່ແມ່ນສະລິບ ມັນສົ່ງສະລິບໄດ້. ແລ້ວກໍສົ່ງໃຫ້ເພິ່ນ ເຮົາໂອນໃຫ້ແລ້ວ. ຄູ່ມື້ນີ້ຕົວະກັນບໍ່ໄດ້ດອກ ຄູ່ມື້ນີ້ ເພາະມັນມີຫຼັກຖານໂອນ. ແຕວ ຄົນລັກເຂົ້າເຮືອນ ແຕວ ຄົນລັກເຂົ້າເຮືອນ <laughs> ຄົນລັກເຂົ້າເຮືອນ ຄົນລັກເຂົ້າເຮືອນ. ຈັບໄດ້ແລ້ວ ຈັບໄດ້ແລ້ວ. <laughs> ໄປພູດຕົກໃຈເລີຍ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີເດີ.
ເອີຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ
ເອົາເງິນນ້ອງກ່ອນ.
ລັກເອົາໂລດ ມີຢູ່ບໍ່ເງິນໃຫ້ລັກນັ້ນ? ເນາະ ທັກທາຍສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້າລຸງ ເບິດສູ່ສູ່ຄົນ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບຊ່ອງແມ່ນ້ອງນ້ຳພິງອີກແລ້ວ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ກະມາພົບມາພໍ້ໃນມື້ນີ້ເນາະ ເລື່ອງຂອງນ້ອງແຕວຫັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຫ້າມນ້ອງກະວ່າຊິເມືອເນາະ ໃນບັດນີ້ທັງເອື້ອຍພຸດ ທັງແມ່ຕູ້ ແລ້ວກະທັງສະບຸນແລ້ວ ໃຫ້ຄຳປຶກສາທາງເອື້ອຍເພິ່ນວ່າຄິດເຫັນຈັ່ງໃດ ນ້ອງເພິ່ນຊິເມືອເນາະ ທາງເອື້ອຍລາວກໍບໍ່ເຫັນດີ. ບັດນີ້ເອື້ອຍພຸດກໍຫ້າມແລ້ວ ນ້ອງໆເພິ່ນກໍເລີຍບອກວ່າ ໃຫ້ຄຳແນະນຳເພິ່ນ ຖ້າເຈົ້າຢາກສົ່ງ ຢາກກິນທານນຳເພິ່ນ ເຮົາຍາກ ເຮົາເມືອບໍ່ໄດ້ກະ ເອື້ອຍມີ QR ຢູ່ ເອື້ອຍຊິໂອນໃຫ້ເພິ່ນເນາະ. ວັນນີ້ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິໂອນ ບາດນີ້ເນາະ ຊິໂອນໃຫ້ທາງຍ່າສີໄຊ ຜູ້ເພິ່ນເສຍໄປ ໂອນໄປກິນທານນຳ. ໂດຍ ເລີຍບໍ່ໄດ້ເມືອບາດນີ້ເນາະ ປ່ຽນບໍ່ໄດ້ເມືອແລ້ວ.
พยานว่ามูแนน
ล็อกเก็บสร้างเจ้าของอยู่ใกล้นี่บ่ล็อกก็ได้ดอก
ลักให้ เอาหลักคืนเขาแล้วก็ต้อง
ต้องล็อกคือเก่าวะ
โดย ลักว่าใครนะว่าเขาก็เห็นได้
ล็อกมาสร้างล็อกไว้ประตูบานเดียว <laughs> ประตูล็อกประตูบานเดียวบ่คล้องกันได้ได้อีก
มันออกแล้ววันนี้
แน่
แล้วอย่าปาก
เป็นยังดอกมารับก็ได้มีเงินดอก
อย่าให้คืนนะเอานะพ่อ
โอ้เขาไปเอาน้ำเย็นมากิน
โดย
เนอะ
ว่า
ฮะ
เขาเฮือนของเราหอน
บ่ได้เอาฮ้อนบ่ผ่านสายสิญจน์นะ ฮะ บัดนี้
เป็นอยู่จากนี่
ยังอยู่เพื่อนไปตู้คือเก่าเนาะ
เฮ้ยไม่มานั่งกินดิเว้ย เออนี่ กินที่โต๊ะพี่
สุมนมขนมพู เนาะ น้ำเย็นเย็น
น้ำเย็นน้ำเย็น
น้ำเย็น นั่ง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 
คืนแล้วเด้อบ่ได้รักได้
คืนนะบ่
หาบนหอยอยู่นะ
คืนแล้ว
เจ้าต้องชื่อนะแนวใส่กุญแจสักสองพวง
มีแล้ว มีแล้ว
แยกไว้บ่ใส่น้ำกันบางทีตัวหนึ่งเฮียตัวหนึ่ง เนาะ
ใส่โทรศัพท์ไป
บอกอ่ะโทรศัพท์ก็คือกันนั่นแล้ว มันก็แยกบ้านใดบ้านหนึงกุญแจตัวนี้หันกัน
เฮ้ย
อ๋อเออพูดจะกินน้ำจ้าเอาเอ้ยเอารถเอาว่า เราสิกินบัดยับหนีเนาะเราหายแห้งแล้ว <laughs>
หนึ่งจอกพอดีหมดเลยเด้
จื้อว่านี่
ฮะ
จื้อว่าจอก
เจอกันละ เจ้ากำลังกินกาแฟ
ตั้งแต่ตั้งกระตุบ
ตั้งกระตุกมือยังอยู่
ตั้งแต่ตั้งกระตุบ เก็บไว้
เห็นบอก
ตั้งแต่เฮ็ดตุ
มันเป็นที่ระลึก
ไปซื้อมาฝากบ่ ซื้อกาแฟมาฝากบ่
สิกาแฟ
จะว่าจอกกาแฟจอกนี่จะว่าราคาเท่าไหร่เอ้ย
ตัวนี้ฮะ
โดย
กาแฟเห็นถ้าว่าเขาขายตัวปกติเห็น20,000
20,000แต่ว่านี่มันบ่แม่นกาแฟทั่วไป กาแฟ
มีซอน
เมซอน
เนาะ
มีการนก
แพง
เมซัน
แพง
ถ้าว่าปั้นหั่นจอกหนึ่ง42,000ถ้าว่าบ่ปั้นนั่น38เนาะโอ้ย ให้อันว่าน้องแตวได้แล้วบ่ QR มาสิโอนเงินให้ทาง ยา
แล้ว
โดยโอนแล้วก็ส่ง นั่นให้ เพิ่นส่งมาให้แล้วบ่
เออน่ะ
เอากันได้
หึ
ได้แล้วบ่
ตัวตายเมื่อกี้นี่นะ
ถ่ายกลับหัว
หืม
กลับมันก็ได้อยู่
ตายกับหัว
มันน่ะมันมืด
นะเอาน้ำแต๋วรถนะ
มาเอาตัวนั้นก็ได้
เพิ่นส่งมา
ส่งเอาบ่
บ่ส่งก็ได้เอามาแล้ว
ยิงเอารถ
หน้าจอมันยังมืดเลยหน้าจอมันแตกไปแล้วนี่
แต๋วจะได้อยู่
บ่มีเงินบ่มันบ่อยากสแกน
อุ้ยน้ำมันซีอยู่จัก
ซองบ่
เท่าไหร่เนาะ
สอง
สอง
โอ้ปรากฏ2 ล้านแล้วนี่
เงินมีอยู่บ่2 ล้าน <laughs> โอ้ยเนาะต้องแตวเงินหลายปานนั้นว่าอุ่น2 ล้านวะ
ออกลูกก็ไว้ได้
เออ แล้วก็
นะ
เอาถ่ายเอาน้องถ่ายแล้วส่งให้เพิ่น 200,000
ถ่ายไปได้ถ่ายไปได้มา
ถ่ายเอานั่นแหละถ่ายแล้ว
ถ่ายสลิปเงินเด้ มันสลิปมันส่งสลิปได้
อืม
แล้วก็ส่งให้เพิ่นเฮาโอนให้แล้ว กูมือนี่ตัวกันบ่ได้ดอกกูมือนี่พอมันมีหลักฐานโอน
อืม
การโอนเงินให้กันบอก
คือทางน้องเพิ่นเปลี่ยนใจบ่เมื่อแล้วครั้งแรกก็ว่าสิเมื่อบัดนี้มันไกลเฮาก็ให้คำแนะนำให้เพิ่นโอนให้ซะเนาะเมื่อก็บ่แม่นว่าเท่านี้ได้ค่าเดินทางกลับไปกลับมามันก็ลำบาก
โทรหาเพื่อนเขาเป็น9 โมง 10 โมง
9 โมง 10 โมง
โอนให้แล้วเด้อ 200,000
เอาก็บ่มีบอกเพิ่นจะค่านมค่าหยังลูกแน่ ยังเชื่อไม่ใช่นี่ว่า
เชื่อหน่อย
พ่อไปเอาขนมน้ำลุงว่าลุงบอกว่าบ่ต้องไปแล่น้ำหลังจะแช่แล้ว
อยากแห้งเกือบเกือบ
แล้วพูดเจ้าไม้ใช่เอ้ยเจ้านะ
มาหาหักยา
หักยายัง
หักยาเมื่อกี้ไม่เท่าไปทักให้เมื่อกี้นี่ยาที่ว่า อันยังกระเพาะมันตึงลมมันเข้าแห้งแล้วว่าต้มเดี๋ยวนั้นมันดีคนว่า
เอ้า
ดี
แบ่งให้เฮาหน่อยกว่าเอ้ย
ดีกระเพาะ
มันมีอย่างนี้เอามาเบิ่งดูค่ะ
เอ้ยก็บ่ฮู้คือกัน
พี่น้องแต่มานั่งฟังนี่มันสะท้อนแสง
มัน
เปื้อน
คือมีหากไม้สองสามอย่างบ่กินนี่
โอ้มาเบิ่งดูเอ้ยแบ่งเฮาแล้วก็เฮาก็เป็นโรคกระเพาะแล้วเฮาก็กินยาอยู่เดี๋ยวนี้
กินฮอดท้องวูบๆกิน
แม่น
เนาะ งานเปียกแล้วเสื้อนั่น
ไปละ
เสื้อเจ้าน่ะเปียกแล้ว
นั่งสะท้อนแสงกินนี่
ใบยาตัวนี้
อืมใบ
ใบยาตัวนี้
น้องใบหยังก็นี่บ่
เอ้ยก็บ่ฮู้คือกันตัวนี้หั่นแต่หากตัวนี้
ใบซีเสียดบ่
เป็นขี้เฉียด
แม่น
ตัวนี้เห็นเคี้ยวหมากได้เพิ่นว่า เคี้ยวหมากแล้วอยากได้ตัวแกนมันซื่อๆแต่ต้มน้ำแล้วมันดีเพิ่นว่า
ต้มกินน้ำ
ตัวนี้หยัง
โดย
ตัวนี้ก็หมักไฟนี่บ่ก็หมักแง้วนี่บ่นี่
บ่บอนอื่น
บ่
อันนี้เขาเคี้ยวหมากได้
เอาแล้วไปถากอยู่ใช่คือไวแต่
จัก
แต่ใบนี่ก็มีใบเดียวนี่
ใบเดียวจริงๆผลไม้ใบเดียว
อะโกย
ขอน้ำแม่ตู้อีกไหม
มีอีกว่าเอ้ยพูดถามนะมึงดูค่ะ มาต้มดี
ให้เราให้ชุดหนึงไปสิ
ดีดียังก้อนนี่นะ
อัน
ดีกระเพาะแล้วมา
กระเพาะมันตึงกระเพาะแบบว่า
มันนูน
ลมมันเข้าแล้วมัน
ลม
ผ่านแตวเจ้าคือบ่ต้มกินเนี่ยเจ้าก็เป็นโรคกระเพาะ
เพิ่นเอามาหน่อยเดียว
อืม
อ่า
ขออันเพิ่นมาอีก
ขอให้ไปตู้เราหามาให้มึงดูมันมีอย่างแน่นี่ เอ้ยก็เป็นกระเพาะได้เอ้ยกะ
ข่อยยังกินมะพริกบ่ได้ บ่ได้กินมะพริกคุมื้อ
อ่าน อืม
บ่ได้กินมะพริก
เจ้าว่าหากยังแก่นยัง
เขาเจ้ากิน หมากเคี่ยวหมากแล้วเขาจะเอานี่ใส่
ที่เฉียด แม่นบ่ มันแม่นบ่ว่าเปลือกที่เฉียดนี่นะ
เขาห้องเปลือกอะไรเปลือกกล้วยบ่กล้วย กล้วยก็บ่ฮู้
นี่ยังว่าเปลือกกล้วย <laughs> มันคือยังเปลือกตัว
ผู้คนว่าสิเสียด
เด็ก
เวลาเขากินหมากกินอันเคี่ยวหมากเวลาเขาเคี่ยวหมาก
อืมได้ไหมมีอีกบ่
ไม่เท่าไปเอาให้ละคราวเดียว
เราอยู่ใช่
อยู่ดอนนั่นแหละ
อ่อนเอชโอวะ
เออ
ไกลปะจ๊ะ
บ่ได้ไกลบันไดแล้วก็เพิ่นไปฮะ
ไป
คราวเดียวนี่
ไปว่าเราอยากไปกินอีก มาน่ะ
เอ อ ต้มเบิดนี่บ่
ต้มชองงานนี่ก็พอ
ต้มสองงาแล้วก็เอาใบนี่ใส่
บ่ได้ใบเพิ่นให้เบิ่งซื่อว่าใบมันแบบนี้เพิ่นบอกหั่น
เบิ่งสิถ่ายรูปไว้บัดครบไป
ไปท่ายังไปนำไม่เท่าเพิ่นแหล้ว
บัดครบไปปลา
ผู้อ๋อเราจะพาไอ้โต้ไปแล้วผู้สิใส่ก็จะไปน้ำเอื้อยผู้
เออ นี่แหละเอ้ยผู้นี้แหละเดโตนหั่น
ไปน้ำบ่
อื
นี่แล้ว
ม
ไปกันกับเราบ่
ไปเบิ่งบ่
โอ้บ่ยังบ่ทันแล้วหรอก
ไปเบิ่งบ่
ฮะ
ไปเบิ่งปะ
ไปเบิ่งบ่ ไปเบิ่งไป
เอาบาทนี่
วันนี้เขาดอน
เอาไม่ไปนั่นน่ะคือบ่เอา
ว่าไปว่าไปตู้หูอยู่
ไปนำเพิ่น เอาเก่าก่อน
มานี่เด้อ
ให้เกียรติรักเด้อ
เอามาเฮ้ย
อืม
ชี้อยู่นี่บ่
ไป
อยู่นี่บ่
โอ้ยสีได้สิถานะ
ไปยังเลยมายังเลย
อยู่นี่เด้อ
อืม ไป
ตัวอะไรให้นางเลยเจ
อยู่ไกลดีจักเลย
เพิ่นจะไปแค่ไป
เปิดบ่ได้
ไปพุ่น
เพราะว่าสิล้างเก็บไว้บ่ได้ล้างจักเทื่อ
จะล้าง
สิลัง
สิล้างเก็บไว้
มีอยู่คู่หนึ่งแบบนี้ เอาบ่ ไปพูด เบแต่แบบนี้ได้แต่บ่ได้งามได้
โอ้ยบ่งามก็ยับ
นี่แบบของน้องแต๋วเองได้ของเฮาใส่ตะกี้นะ
ก็ยังว่าสิเก็บล้างไว้อยู่
สิเก็บหลังไว้
สิใส่กระโบกเอา
ไม่โต้ ถ่านะ
ไปแล่น
บ่ต้องแล่นนะ
ผลได้สิมาบัดนี้ ไปเบิ่งอันน่ะต้นไม้ดีกระเพาะ
โดย
เอ้ยพุดก็บ่เคยเห็น แต๋วก็บ่เคยเห็น
ได้ยินน้องเพิ่นเว้า น้องว่า เอ้ย ไปเอาให้แน่ยานี่ เพราะว่าผัวเราเจ็บเด้
โอ้
แล้วก็เอามาต้มเลย มาแล้วแต่มื้อเช้านี่ให้แม่ตู้ไปเอาเลย คนยังบ่ได้ไป แต่ไปมาใหม่อีก
พอเอาให้
ยังบ่
ต้มกินปีนั้นมันเป็น
มีตู้ยังให้แล้วบ่มีคนเกิบเนาะ อีตนเนาะ
มีกก อันนี้กกนะ แล้ว
ก็กกลู
บ่ คุณตกใบสีเหลืองๆ แดงๆ
เอ้า แล้วปีนหัวแล้วบัดนี้แต๋ว
เป็นแบบนั้นนะ ปีนหัวไปทางใด
เขาป่าเลิกดีปะจ๊ะ
บ่แม่นตัวนี้บ่
แม่นบ่
ใบใหญ่
เฮ้ย
เปลี่ยนผ้า
เปลี่ยนผ้า โอ้ย กี่บ่ฮอดแหละ เดี๋ยวซาดีใจ
แล้วก็ว่าใบ
อยู่ไสไปตู้ ไกลบ่ ไกลบ่ ไปเอาหางไม้นะ
อยากไปนำก็ไปเห็นไหม
ตายบาดนี่
ทำ
ที่เจ้าอะไรพูดเหรอ ชวนเฮามา อยากไปนำไปตู้เบิ่งหางไม้ดี เช็ดรถบาดนี่ บ่ได้เอาถุงยางไปเก็บมะกอเลยเนาะ โอ้ เชื่อว่าอะไรกัน มันก็เอาเปื้อนมาแล้วเนาะ
เออ ได้ ได้ ได้
บ่ เฮาน่ะ เวลาเฮากินแกงหน่อไม้นะ เฮานูนนะ แน่นแบบหายใจบ่ได้นะ ไอ้พุด
ถ้าว่ากินแล้วก็บ่ได้ มันเป็นกระเพาะ อันนี้ก็อันไปห้องหมอ ไปห้องหมอแล้วบัดนี้มันกระเพาะมัน มันลมมันเข้าแฮง
เจ้าเมื่อให้เพชรต้มบ่นี่นะ
โดย
โอ้
บ่ บ่ บ่เอาบ่เพื่อน บ่เอา
ทางไม้ดีกระเพาะ โดย ไม่ตู้ ตามหลังไม่ตู้ เอาแล้วไม่ตู้ว่าคิดว่าใกล้ๆ
แต่ว่าจะน่าจะฮอดแล้ว
แล้วค่อย
พอดีเอามาก่อนเลย
ตายรถบาทนี่ <laughs> เจอผู้เฒ่าตัวละบาทนี่ ก็ละขายเฟอพร้อมบ่อยู่นี่
โดย ขนม
ขายเฟอขายขนมบ่
ทุกอย่าง
เขาผ่านมาแต่ว่าเขามีเฮือนอยู่นอกที่คักๆอยู่ได้เนาะ อ๋อ ขายข้าวต้มขนม ขนม มันมากก็ให้น้องแต๋วซื้อสุกิน <laughs> อุ้ยปวดเมื่อยอองกันเลย <laughs> พี่ตู้ ใช้อันนั้นอยู่ใช้
ฮะ
อยู่ใช้
ยัง
ทางไม้ดีนั่น
น้อยฮอด
ฉันหน่อยเลยเจอผู้เฒ่าตัวแล้วบาทนี่
มาฮอดชั่วโมงแล้ว
บ่ฮอดชั่วโมงโทษตาย บ่ฮอดชั่วโมง อ๋อมันเป็นโชคบดนี่เนาะ
ฉันก็บักเอาเป็นความรถ
ดีก็เพาะเดี๋ยวเขากินแกงหมอกน้ำไม่มันนูนนี่ได้เอ้ยดีบ่
โดย ต้มกินบ้างผมเรา
เอาเมื่อกินพอเขาไปเอาอัน หมองพี่ว่าเพันชาว่าดีๆก็ไปเอามากินกะก็เก่านะ
แบบเดียว
ตัวคุดน้ำสั่งคงจะออกแท้เนาะ
ฮอดชั่วโมง
เพราะว่าตะกี้แต่ก่อนมันนองอยู่นี่ได้นะ
เออ
กินอันนี้ตอนนี้
ใช่ป่ะนี่รวมแท้
ได้ละ
ปั๊ม ทางนี้ว่าทางไปหน้าไม่ตู้กะ
โดย
โอ้ เอายามนั่นน่ะรถไถไปทางนี้ไล่บ่เดี๋ยวพุดคือลมแท้
มัน
มันแห้งบ่
ยามหน้าแรงมาได้ทางนี้ค่ะ แต่หน้าฝนมันไปบ่ได้
อืม
มัน
เอาเถอะ
มันคือไปบ่ได้
เอาแล้วบาทนี่
คือไป
เจอของแท้แล้วบาทนี่ เจอไปตู้ตัวอะไร
ใช่ขาดแล้ว ยังบังคับอีกเลย
ฮะ
ยังบังคับไปพูดเลย
แถวก็ยังไว้แต่ว่า โอ้ย โหสี่บัวฟ้าน้ำล็อก เดี๋ยวมาเดี๋ยวพอดีกระเทินนะบาทนี่ สิเมื่อกับพอดีกระเทิน
ใช่ก่อน ใช่มาก่อน
อืม
อันนี้เป็น หลักดอนหลักดอนเท่า
อืม
เป็นไม่เท่านี่
เฮ้ยหอดแล้ววะ เฮ้ย
นี่ ยา
โอ้
ขาดแล้วพอเป็นหยกเป็นยาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ฮันได้ด่าข่อย
เฮ้ย
แม่นมันก็มีแต่
เออพูดนะเจ้านะ
โดย
ไปหันกับฮอดให้หน้า
โอ้
อันนี้เดิน ผูกอันนั้น
เอาแกนมันเด้อเอาเปลือกมันเลย
ผูกมันหั่นกกบักออก็ได้
อืม
เด็ดนาคอยมาเลยนี่
แต่บ่มีคนพาเฮ็ดเนาะตู้เนาะ พอต้องหอบแล้วบัดนี้ เมื่อยเด้ เอาไป
เคียงเปาะอยู่หมอยัง
เอาไปเมื่อน้ำพรมแล้วแต้ว
ก็ตายแล้วผดมันก็คือ
สิบ่เป็นกระเพาะบัดนี้แล้ว
เดินบดต้นนี้ <laughs> มาตกกิน เอาเมื่อเพื่อเจ้าพ่อ พอต้องเมื่อยหนึ่งเลยบาทนี่ เจอมีตู้ ใช้บ่ใกล้
มันเดินไกลแล้วนี่ นี่ก็เดินค่อยขุดปลูกมันหันหมดนี่ก็แล้วออกนี่ก็เห็นให้นาเขาแล้วเลย
โอ้ พระเจ้าอยู่รุมพุ่น
เที่ยงอยู่พุ่น
โอ้ พุ่นหน้าก้อนสิมาเบิ่งบ่ไหวแล้วพ่อแล้วเมื่อยแล้ว
<laughs> เมื่อย
เออ
ไกลๆนึงว่าเมื่อย
เมื่อยแล้ว เกิดกับบ่ใช่พุ่น เนาะ เฮ้ย มีตู้นี่กับต้นนี่กับแม่นบ่นี่ แม่นบ่แต้วนี่น่ะเอาเบี้ยนมาปลูก
เบียร์มันนะ นะบ่นุ่มก่อน กูเอ็ดเขียว ก็เขาจ่ายเอ็ดเลย
สุกกก็คือบนนี้นี่
เจ้ปเนี่ยติเนี่ยก็อีติกันมาก็
ใช้เบียร์มัน เอาไปโกะบ่เบียร์มัน
เท่านี้มีกกนึง
เอาบ่เบียร์มัน
บ่ยากหรอกเว้ยว่ามันใหญ่เอาไปทางไม้ทางยาพอแล้วแต้ว บ่ได้ต้มเปลือกมันต้มเปลือกหรือต้มแกน
ต้มแกนมันละ
เปลือกมันบ่ได้ต้มบ่
บ่ได้ต้ม เอาเฉพาะแกนมันซื่อๆอันนี้เอาให้เบิ่งซื่อๆตกอันเปลือกมันฮะ
อ๋อ
กินหมดนี่แหละ
เจ้าทุ่งยางเด้
กินเบิดนี่ก็เช้าได้
โดย
ใช้ต้นมะกอนะตู้
มันได้สามหมากอยู่หั่น
ไปเบิ่งไปเบิ่งต้นมะกอปะ
ก่อนนี้มันล้มแล้วตัวนี้ฮันเด็กกมันล้มแล้ว
ลมแล้วบ่ เออ
นี่ได้
เอออยู่นี่บ่ต้นไปเบิ่งไปเบิ่งต้นมะกอ
มันล้มแล้ว
ก็ประตูนี่หมดแล้วก็เอาหมดแล้ว
ใช่
ต้นคือต้นมะกอกบอกแท้ โอ้หาคุดจิดอกจิรอเนาะตอนนี้
ฮัลโหล
นี่ต้นมะกอกบอกแล้วนี่มะกอบ่มี
หมดแล้ว
เออ
เที่ยวนี่แหละ
ได้นี่หมากนี่
นี่เด้สองสามมามันพอได้อยู่
กรอ
เลย จบ
นี่น่ะหมากตกนี่
ก็กินก็ได้
โอ้นี่บ่ต้นมะกอนะ
ไปด้านล่างได้
โอ้ประจักษ์คนมาแล้วดีเลยล่ะ ฮะบาทนี่กลับบาทนี่ปลาลงเลย
เที่ยวป่า
โอ้เจอมีตู้ตัวมาป่า
ไปแทงเพชร
คือสิมีเห็ดปวกน้อยพุ่นเนาะ
เห็ดปวก
แถวนี้เลย
มี
เออ
แถวนี้แหละเขาหา
โดย
อ๋อ
เนาะไปสั้นเฮ้ยพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้เนาะโอ้พากันเดินทางมาเอาหางไม้ดีก็เพาะ
เมื่อวานในกองกอง
มองนี่ว่าไม่ตู้ว่ามาเก็บเอานะ
เออนี่แหละ
โอ้โหว่าเป็นชี้เขาก็มาแล้ว เสียงพระเฮียนี่
อ้าวกูบอกเอา
แม่เล็กขนม
ไก่ๆนึงเขาว่าไก่ๆนึง
เอ อโดย
บ่ได้ไก่เขาว่า
ไก่เพิ่น
ไก่ไปตู้ หอบเลยเนาะไปซันโอเคไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็จะได้ขอลาจบคลิปไปก่อนเนาะโดยอ่ะสบายดีแล้วน้องเด้อโดยไปแล้วเนาะเป็นบ่ให้ไล่บ่